มือซ้ายให้โชคเอาความคืบหน้าของการก่อสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ ที่วัดทุ่งรี ตำบลทับหลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม มาแจ้งให้ท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคในทุกๆวันได้รับทราบนะครับ ตอนนี้การก่อสร้างลุล่วงไปราวๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ บันไดทางขึ้นพร้อมรองรับการเดินขึ้นไปสักการะกราบไหว้บูชาองค์สมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ แต่ยังเหลือห้องด้านล่างนะครับ ห้องใต้ฐานองค์พระเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จเลยนะครับ ยังขาดการติดตั้งกระจกเพื่อบังแดดบังฝนนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จยังขาดปัจจัยในจุดนี้ และการเก็บรายละเอียดต่างๆ ทั้งภายนอกภายในตัวอาคารใต้ฐานองค์พระเนี่ยก็ยังเหลืออยู่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านใดที่เข้ามาดูมาชมแล้ว ท่านพอมีกำลังทรัพย์ คนละห้าบาทสิบบาท ก็โปรดช่วยบริจาคร่วมสร้างบุญค้ำจุนศาสนาไปด้วยกันนะครับ
พระสมเด็จองค์ปฐมนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดปีในดำเนินการก่อสร้าง ก็บรรลุไปได้หลายเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เพราะทางวัดยังขาดจตุปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก เจริญพรญาติโยม
ท่านสามารถร่วมบริจาคได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือโอนเข้าหมายเลขบัญชีของวัดทุ่งรีได้โดยตรงเลยนะครับ มีคณะกรรมการหลายฝ่ายในการบริหารจัดการเงินในการสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ในครั้งนี้ ท่านสบายใจได้เลยนะครับ ผลบุญนี้ที่ท่านสร้างขอให้เข้าถึงท่านและครอบครัวตรงๆ ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ มือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน หกแปด ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชม ไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่นจากเลขธูปพ่อแก่จากเลขธูปท่านพ่อพญาศรีสัตนคราชด้วยกันกับผมนะครับ ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนึงนะครับ ดูโฆษณาให้ผมจะหน่อยเด้อพี่น้องครับ และท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้สักนิดนะครับ ถือว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เดี๋ยวเช็คผลเลขธูปพ่อแก่เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกแปด ก่อนนะครับ วันนั้นนี่ผมอย่างมั่นใจเลยผมว่ามาเลขธูปขึ้นมา เจ็ดเก้าแปด หรือ เจ็ดเก้าสาม นี่แหละ เพราะตัวสุดท้ายไม่ค่อยชัด ผมว่าต้องมีต้องมาอย่างน้อยตัวหนึ่งมั่นใจแบบนั้นนะครับ ผลสรุปลาวพัฒนาออกสี่หนึ่งห้าล่างสี่สี่ไม่มาครับไม่มาเลย เลขธูปไม่มา ถ้าวันพุธไม่มานะ โดยธรรมชาติวันศุกร์จะต้องมีต้องมาอย่างน้อยตัวถึงสองตัวนะครับ อันนี้ตามความเชื่อผมเด้อพี่น้อง ผมคิดว่าเลขธูปผิดแล้วไม่น่าผิดซ้ำผมเชื่อของผมอย่างนั้นนะครับ แต่ท่านมาดูมาชมท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยกันแล้วกันนะครับ เพราะเลขธูปเป็นเลขแห่งความเชื่อ ผมเชื่อของผมอย่างนั้นศรัทธาพ่อแก่ศรัทธาท่านพ่อพญาศรีสัตนคราชอย่างนั้น เมื่อจุดแล้วขอพรแล้วตัวเลขปรากฏแล้วผมก็นำเสนอแบ่งปันก็มีเท่านั้นเองนะครับ เลขธูปตัวแรกออกมาชัดเจนแล้วนะครับ เลขสองครับ เลขสอง ขอให้มีขอให้มาที่สามตัวบน หรือสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาวันศุกร์นี้นะครับ วันศุกร์นี้ ขอให้มีมา เป็นเลขเด่นก็ยังดีจับคู่สองตัวยิ่งดีใหญ่หรือแตกสามตัวเลยยิ่งปลื้มใจใหญ่เลยนะครับ อันนี้เป็นมุมส่วนตัวผม ที่ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ตัวแรกเลขสองครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะให้ผมจัดแนวทางตัวเลขให้แบบเน้นๆน้อยชุดทั้งฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยรัฐบาลไทยเนี่ย หากท่านคิดว่าผมมีความสามารถตรงนั้นนะครับ ท่านก็ได้โปรดช่วยสนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่ผลหมากรากไม้พวงมาลัยของหอมที่ผมไหว้ผมบูชาพ่อแก่ในทุกๆครั้งมากันแล้วกันนะครับ ท่านสนับสนุนมาสองร้อยห้าสิบบาท ผมก็จะจัดให้เน้นๆน้อยชุด สี่สิบห้าวันเต็มๆเลยนะครับทั้งฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยรัฐบาลไทยครับ เดี๋ยวดูลาวพัฒนาวันพุธก่อนนะครับ วันพุธยี่สิบสี่เนี่ยผมมั่นใจว่าแปดกับเจ็ดยังไงก็มามั่นใจแบบนั้นนะครับเจาะแปดสาม แปดสี่ แปดหกการเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหกผลสรุปลาวพัฒนามาสี่หนึ่งห้าล่างสี่สี่ ตัวเจาะตัวกันไม่มาครับแต่ไปเข้าชุดเต็มชุดเต็มเนี่ยมีอยู่สิบสองหางนะครับมีชุดเต็มห้าหนึ่ง บนออกหนึ่งห้าเข้าชุดเต็มหนึ่งห้าบนนะครับนี่คือลาวพัฒนา แล้วก็รัฐบาลไทยครับ รัฐบาลไทยงวดสิบหกกันยาหกแปดรัฐบาลไทยเนี่ยเป็นตัวเลขปริศนาของพระอาจารย์ผมนะครับเข้ามาปีหกแปดเนี่ยผิดประมาณสองงวดฮะ สิบหกกันยาเนี่ยผมถอดปริศนามาได้รูดสามกับแปดยังไงต้องมาสามกับแปดเจาะสามห้า สามหก สามเก้ากันแปดห้า แปดหก แปดเก้า ผลสรุปรัฐบาลไทยออกหกสี่หกล่างห้าแปดเข้าตัวกันแปดห้าล่างเต็มๆเลยนะครับรัฐบาลไทย ท่านที่สนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่พ่อแก่มาก็มีทรัพย์รับโชคกันไปเต็มๆเลยนะครับ หากท่านใดสนใจอยากได้แนวทางตัวเลขแบบนี้บ้าง ทั้งฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยรัฐบาลไทยเนี่ย ถ้าท่านอยากได้ก็ทักมาตามเบอร์ไลน์นี้นะครับสนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่มาสองร้อยห้าสิบบาท ผมก็จัดแนวทางตัวเลขแบบนี้ให้สี่สิบห้าวันเต็มๆนะครับ ท่านทักเบอร์ไลน์มาอันนี้ไลน์ส่วนตัวด้วยพี่น้อง ไลน์นี้ไม่มีกลุ่มไม่มีเว็บหวยไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น ไลน์นี้เอาไว้ส่งแนวทางตัวเลขให้กันและกัน สำหรับท่านที่ชื่นชอบแนวทางตัวเลขเหมือนผมเท่านั้นนะครับ หากท่านสนใจพร้อมสนับสนุนสองร้อยห้าสิบบาทก็ทักมานะครับ หากท่านใดไม่สนใจไม่ต้องทักมานะครับไม่ต้องทักมาท่านดูแนวทางตัวเลขในช่องมือซ้ายให้โชคก็พอนะครับ อันนี้ไว้สำหรับท่านที่สนใจและอยากอยากสนับสนุน ค่าหมากพลูบุหรี่พ่อแก่เท่านั้นนะครับ ดูแนวทางตัวเลขต่อเลยนะครับเลขตัวที่สองชัดเจนแล้วครับ เลขเจ็ดครับ ตัวแรกเป็นเลขสองตามมาด้วยเลขเจ็ด ยังไงขอให้มานะครับผมว่า แนวทางเลขธูปวันนี้ต้องมีต้องมาอย่างน้อยตัวเนี่ยอย่างน้อยตัวเนี่ยอาจจะสองตัวก็ได้นะครับ ผมมีความรู้สึกมั่นใจแบบนั้นนะผมว่าผิดแล้วไม่ผิดซ้ำ ทุกครั้งที่ผมจุดไหว้พ่อแก่ไหว้ท่านพ่อพญาศรีสัตนคราชมักจะเป็นอย่างนั้น ศุกร์นี้ก็เช่นกันครับ ตัวที่สองเป็นเลขเจ็ดนะครับ ตัวแรกเลขสองนะครับตามมาด้วยเลขเจ็ด ตัวสุดท้ายธูปกำลังไหม้ลงมานะครับ ยังไงก็แล้วแต่ผมอยากให้ท่านพิจารณาดูใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อาจจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้เพราะพุธที่แล้วไม่มาพุธที่แล้วเนี่ย เจ็ดเก้าแปด เจ็ดเก้าแปดไม่มานะครับไม่มาหวยลาวพัฒนา แต่ไปดาวโจนส์ วี ไอ พี สามตัวเลยนะครับนี่เลขธูปไม่แน่นอนแบบนี้นี่เอง แต่ผมปรารถนาให้มาที่หวยลาวพัฒนานะครับผมขอจากพ่อแก่ขอจากท่านพ่อพญาศรีสัตนคราช ขอให้เลขธูปที่ปรากฏเนี่ย จงไปปรากฏตัวที่หวยลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ยี่สิบหกกันยายนหกแปดเนี่ย ที่สามตัวบนหรือสองตัวล่างอย่างน้อยตัวถึงสองตัวก็ยังดีนะครับ ผมขอแบบนั้นจริงๆ ท่านก็วิเคราะห์ ช่วยวิเคราะห์ร่วมกันกับผมด้วยนะครับ ตัวสุดท้าย น่าจะเป็นเลขศูนย์นะฮะ ไม่น่าจะเป็นเลขเก้าน่าจะเป็นเลขศูนย์ ศูนย์แน่นอนครับ ศูนย์แน่นอน สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์จะเป็นสองเจ็ดสองศูนย์หรือเจ็ดศูนย์ หวยลาวพัฒนาวันศุกร์ที่หกกันยาหกแปดเนี่ยต้องให้คำตอบนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ